สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยาย อ้อยมาแล้ว ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการ อัดคลิปวิดีโอ ให้ดูในการ ไปไหนแล้วโอ้ยไม่พร้อมอีก ไม่พร้อมอีกสัก เดี๋ยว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  stop ไปก่อน มาต่อกันจ้าเพื่อนๆอ้าว วัตถุดิบเราพร้อมแล้วเนาะ หนึ่งก็จะเป็นการเตรียมปลา ปลาในเนี้ยปลาสร้อยล้างแล้ว ล้างแช่น้ำซาวข้าวแล้วก็แช่ ในสูตรของพ่อเลี้ยง ขาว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 กระเทียม ขาวกระเทียมก็ใส่ปลา ปลาเราจะ แต่ในในในสูตรของเขาอะ ปลาของเขามันไม่มันไม่ เขาคั้นจนตัวมัน อันนี้เนาะ ของเราก็สดๆอย่างนี้เลยจ้ะ <laughs> ไม่ได้เห็น คนที่อยู่ใน ในนี้ไม่ได้เห็นไปช่วย กันตัดต้นกล้วย ยายอ้อยอยู่ไหน จ้า ขอบคุณแม่ ขอบคุณที่ทิ้งใส่ในตะกร้าไว้ดู ก็ขาวขาวกระเทียมให้ เข้ากับปลาเนาะ ก็ดูเหมือนจะกระเทียมน้อยอยู่นะเนี่ย วิถีบ้านๆปกติแล้วเมื่อก่อนก่อนที่ไม่ได้มาอยู่พิษณุโลกนะเพื่อนๆยายไม่ทำเด้อปลา ไปเป็นลูกน้องตลาดสดเนี่ย เขาให้ไปอยู่ขายแผงปลา ได้วันละห้าร้อยยายไม่เอายายไปอยู่ได้สองวัน ยายทำไม่ผ่านปลาน้อยๆยายทำได้ แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ <laughs> ยายฟันของเขาเละแหลวหมด ยายก็เลยเขาก็บอกว่าต้องหัดต้อง ต้องหัดให้เป็น ยายไม่เอาเลยยายไปอยู่ขาย ไปเป็นลูกน้องแผง ขายอาหารทะเลนะ ถ้าทุกวันนี้ปลาใหญ่ยายถ้าให้ยายทำนะถ้ามีดไม่คมจริงๆนะ ต้องชำแหละออกมาเป็นชิ้นให้ยายก่อน ยายถึงจะทำได้ <laughs> ก็เหมือนตอนเนี้ยเขาเอาปลาสวายมาให้ยายตัวหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าโลนะ ยายยังนอนใส่ในถังน้ำแข็งไว้นั่นเลย รอให้คุณสามีเขามา ชำแหละเป็นชิ้นให้ แล้วยายถึงจะเอามาทำปลาส้มนี่แหละ ส่งหมดนะเนี่ย สองโล ชั่งปลาเมื่อวานสองโลครึ่ง ส่งหมดเลยจ้ะ แม่ดุษณีจะเอาไปทำบุญด้วยจ้ะ แล้วก็ แล้วก็ ทำบุญไปด้วย ชีวิตที่เหลือเนาะ เพราะว่ายายอ้อยขอ <laughs> ขอเอาแค่หกสิบปีพี่น้อง ก็เขาเขาคันคันไปเรื่อยๆเนาะ เมื่อวานยายก็ตัด หมักเกลือไว้นี่พี่น้อง เผื่อมีใครสั่งอีก เนี่ย เผื่อมีใครสั่งอีก ยายก็จะได้เอาออกมาล้างแล้วก็ คลุกเคล้า คลุกเคล้า ใครสนใจก็ทักมาจ้ะ ตอนนี้ใส่ใส่ข้าวเหนียวแล้วนะ ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็คั้นไปเรื่อยๆ คั้นจนมันเหนียวคามือพี่น้อง ถามว่าเราแช่น้ำเกลือแล้ว เราไม่ เราเลยเราไม่ใส่เกลือเพิ่ม หอมพี่น้องหอม หอมเข้าเครื่องวะ หอมจังเลย หาถุงมาใส่ หาถุงมาใส่ ซ้อนถุง หลายๆถุง แล้วก็เอาเข้ากระปุก เอาเข้ากระปุกก็ใส่กันกระแทกเข้าไปอีก เหนียวละ ข้าวเหนียวมันเหนียวละขนาดล้างแล้วเนี่ย ล้างข้าวเหนียว ทอดกินกับข้าวก็ได้นะคลุกแป้งนะ เออ เราลองทอดกินสิ ออกมารสชาติอะไร <laughs> รสชาตินัวไหมหรือไม่นัวเนาะ ต้องเซ็นเซอร์ก่อน <laughs> ก่อนจะส่งไป เพราะเป็นครั้งแรกในการทำปลาส้มปลาสร้อย โอ้โหพี่น้อง ขนาดใส่กาแฟดำเข้าไปนะ ยังหวานเลย เห็นไหมเบอร์ดี้รสนี้พี่น้อง ใช่ไหม เบอร์ดี้รสสีนี้นะ หวานมาก ถ้าใครกินหวานซื้อเลย อร่อย อร่อยอยู่ แต่หวาน โอ้โหเห็นแม่ดุษณีบอกว่า ทางอุดรน่ะ ทำไปทำส่งให้เพื่อนน่ะ ส่งไปให้แม่น่ะ กระปุกละหนึ่งกิโล เขาขายร้อยห้าสิบ มันเป็นสินค้าของสินค้าโอท็อปของอุดรบอกเนี่ยเราเราส่งไปแล้วอ่ะ ถ้ามันเป็นกินเป็นกินคือหมายความว่าเปรี้ยวพอนี่แล้ว ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นไว้โอเค น่าจะพอละเหนียวละ เดี๋ยวเราจะไปเซ็นเซอร์ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ทดสอบในรสชาติของมันเนาะ ด้วยการคลุกแป้งทอด เดี๋ยวต่อค่ะเพื่อนๆ ด้วยการเอามาทอด เซ็นเซอร์กินก่อน <laughs> ว่ามันผ่านหรือไม่ผ่าน ด้วยการคลุกแป้งทอดกรอบเนาะ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ เห็นไหม กระเทียมกับข้าวที่มันเกาะอยู่ในตัวปลา โอ้ยพูดไปน้ำลายไหลพี่น้อง <laughs> มันก็จะได้โอเค เราก็ ทำการปิดฝาไว้ก่อนเนาะตรงนั้น ปลาส้ม เดี๋ยวเรากินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน เราค่อย มาแพ็ค เพราะไปรษณีย์เนาะไปรษณีย์อยู่ ทางออกหมู่บ้านนี่แหละไปรษณีย์ ไปรษณีย์เขาจะขนส่งในรอบบ่ายนู่นแหละพี่น้องรอบเที่ยงรอบบ่าย พอดียายจะออกไปหาซื้อก๊อกน้ำ มาเปลี่ยนในครัว ไม่ไหวแล้ว พื้นในครัวของยาย สะอาดนะ โอ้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  โอ้โอ้เขาซื้ออะไรอ่ะ นี่ยัง เอิ้นหรือเปล่า เดี๋ยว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  ปลาจะไหม้